เต่า
มีทั้งเต่ามีทั้งต่อคนไหนอ่ะ
มันคงไม่ใช่ต่อหรออ้าวเอาได้เลยจ้ะตัดได้เลย4
ไม่รู้เลย
5 ส่วนป้ายฟ้านะลูกค้า
พูด พูดเก่งพูดไม่เก่งอ่ะ
ตัวรีวิว
พูดเก่งพูด
พูดเก่งพูดเก่ง
1,000 ที่ขายพระใช่ป่ะตัวรีวิว 1,790
เอ้ยใครพระให้พวกอะ
เอออันนั้นเอออันนั้นเต๋า
เต๋า จำชื่อไม่ได้เลย
เต่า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 
อันนั้นเต๋า
ผันเสียงผิดคนเดียวนี่ผิดคนนะ
เออสองลูกน้องปลาแม่งชื่อแม่ง
นี่ลูกค้า4 5ส่วนป้ายฟ้าค่ะ
คนยังปานแดง
ตัวรีวิว 1,700 กระสอบใหม่ 1,900 พี่ใครเอาตัวรีวิวบอกหนูนะ
มาเลย บอกมาเลย
จะส่งวันนี้นะคะจะส่งรอบแรกเดี๋ยววันนี้ไปส่งก่อนด้วยนะคะก่อนเที่ยงเราจะมีไปรอบแรกก่อนเพราะว่า เอาไม่อยู่ ไม่มีที่วางต้องไปส่งก่อน เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามันจะได้กี่รอบ เราเอาไปส่งให้ลูกค้าได้ทั้งวันแหละบางทีพยายามอยากจะให้ไปเต็มคันนะพี่เนาะ
ขอให้บอก
มันออกแบบให้เต็มไปเลยอย่างเงี้ย เอาเลยพี่ 1,700 สำหรับตัวรีวิวค่ะกระสอบใหม่มีนะตัวนี้ป้ายฟ้าพี่อะไรนะพี่จตุรงค์พี่จตุรงค์ไปไหนพี่จตุรงค์ชอบมาก พี่จตุรงค์ยามาศักดิ์นั่น เป็นไง จำชื่อนามสกุลได้ด้วยพี่เขาอยู่ปะวะ แกอยู่จังหวัดอะไรนะแกลืมแกไปละอยู่จังหวัดอะไรนะ จำชื่อแกได้ด้วยแกไม่ดูเปล่าไม่รู้ แกชอบป้ายหนูจำได้เห็นไหมลูกค้า ซื้อหนูน้อยหนูมากหนูก็จำกัน ขนาดไม่ค่อยตอบแชทนะเนี่ย เดี๋ยวนี้งานไม่ค่อยทำแล้วค่ะ โดดบ่อย 1,700 สำหรับตัวรีวิวกระสอบใหม่นี้ค่ะ 1,900 น้องเป็นค้าไซส์รวมผ้าไม่มียีนจ้ะเล็กใหญ่มีหมดจะเป็นเด็กมีด้วย Cotton มีด้วย
สวมหน้ามีไหมคะ
ไม่มียีน จ๋า
สวมหน้ามีไหมคะ สวมหน้า
สวมหัวใช่ไหมหมวดพรมสวมหัวใช่ไหมมีแต่ญี่ปุ่นแต่ตอนนี้ ไหมพรมสวมหัวใช่ไหมเอ่ยสวมหน้า
สวมหัวหนามีไหมคะ
โอเค SWH เดี๋ยวเจอกันหลังปีใหม่ตอนนี้มีแต่ญี่ปุ่นจ้ะน้องแอปเปิลหมดแล้วถ้าใครชอบสีสีต้องไปน้องแอปเปิลนะน้องแอปเปิลหมดแล้ว
ช่วงหัวญี่ปุ่นไม่เหรอพี่
ตัวเอา LHK ไง
อ๋อเอา
ราคา 3,500 สำหรับ LHK ค่ะน้องเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็จะมีพวก
อ่านรีวิวนานก็ลืมอ่ะดิ
GU Uniqlo อะไรอย่างเงี้ยมี Earth อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นงานญี่ปุ่นเนาะ เดี๋ยวหนูจะเปิดไอตัว Polar Fix ของ Apple ด้วยนะแม่น้องงามมากเลยนะ ขายดีด้วยช่วงนี้ เอาดูนี่กันก่อน4 5ส่วนป้ายฟ้านะคะ
อันนี้เรือ1,900นะ
1,900
จาก2,200อ่ะ
จาก 2,200 สมัยก่อนขายอยู่ 2,200 วันนี้ 1,900 1,900 เสร็จตัวรีวิว
ลดแล้วไปอีก
1,700 รีบด้วย
แต่ไม่ว่ามีลดอีก ปีนี้น็อกละ
ลดแรกแจกแถม ลูกค้าเราอะทั่วประเทศพี่แล้วหนูส่งทุกวันเนาะทีนี้เนี่ย ด้วยความที่ลูกค้าเยอะเนี่ยหนูมีแจกร่มไปบางส่วนสำหรับลูกค้านะแต่ว่าเราแรนดอมชื่อไปเนาะโดยคอมพิวเตอร์นะคะพี่ ใครได้ก็ดีใจด้วยเนาะถ้าใครไม่ได้ก็เดี๋ยวไว้เราเล่นเกมกัน ไว้เราเล่นเกมกัน เนี่ยทำอะไรไม่ปรึกษาแอดมินนะแอดมินด่า
ไม่น่างอน
พูดไปแล้วอะก็ต้องแจกไหมอะแอดมินอยู่เปล่าไม่รู้อะ
ไม่มาไม่น่า ทิ้งพี่ดื้อๆเลย
แม่ไม่มาเองอะหางานให้แม่ทำ นี่พี่จ๋าเอว ยืดเอวกระดุมเอวตะขอรวมทุกเอวคละไซส์ค่ะ รวมทุกเอวคละไซส์ ถ้าพี่อยากได้เอวยืดล้วนตอนนี้มีโปรนะ2 ลด 300นะ แจ้งโปรให้ฟังพร้อมลูกน้องเลยลูกน้องก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้บอกตอนนี้
เกรดมา
ลูกค้าจ๋า ขนส่งอยู่แต่เหมาคันได้นะแล้วก็เรียกรถลาลามูมารับได้กรุงเทพรับปริมณฑลพี่เข้ามารับหน้าร้านได้นะ29ถึงจะหยุดนะ28ยังมารับได้อยู่นะจ๊ะแล้ววันที่2ปุ๊บเริ่มต้นทุกอย่างขนส่งทั้งเราเปิดพร้อมกัน นะคะ แต่เช็คขนส่งดีๆนะแม่นะพี่อยากรู้เนี่ยจะเช็คหลังบ้านเพราะว่าแต่ละขนส่งอ่ะมันเขาหยุดไม่เท่ากันค่ะเขาหยุดไม่เท่ากันบางขนส่งก็26ใช่ไหมพี่โต้งพูดถูกปะวะ บางขนส่งก็26บางขนส่งก็27ใดๆที่หนูแจ้งพี่ไปเนี่ยคือเขาส่งพี่ถึงก่อนปีใหม่นะ ถึงก่อนปีใหม่ เป็นเด็ดเด้นดุงดังแม่ใครๆก็ชอบมีลูกค้าถามหนูว่าสเปนเด็ดป้ายไหนเยอะบอกไม่ได้เลยจริงๆมีปนทุกป้ายเลย
ประมาณกี่ตัวครับ
ประมาณ130ตัว45กิโลค่ะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะค
พี่นกรับรี
ะ
ะ
ได้ขอบคุณมากเลยค่ะเอาไปค่ะน้องเป็นกางเกง3
วิว
ไม่ผิดหวังค่ะ
ส่วน4 ส่วนนะคะเอวสูงปิดพุงหมาน้อยน่ารักมาก3ส่วน 4ส่วนใส่สบายนะแม่เนาะ
อันนี้ กะใส่นะจ๊ะ
ค้าไซส์จ้ะเล็กใหญ่มีหมดงานพวกนี้เป็นแบบขายง่ายนะพี่เนาะต้นทุนประมาณแบบ10 บาททุกต้นนะ ไม่เกิน12 13 บาทอะต้นทุนประมาณนี้ค่ะต่อตัวนะคะราคาน่ารักส่วนใหญ่ลูกค้าขายงานหนูเห็นเขาขายงานประจำปีเนาะถ้าพี่ๆขายกันอะส่วนใหญ่หนูเห็นเรทประมาณ80 บาทแต่ถ้าพี่อยากขายไวๆคู่แข่งเยอะอย่างเงี้ยขาย50 บาทก็ได้นะคะก็เอาไปไวเพราะของน้องมีตลอด
ประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณ130ตัวจ้ะ บางคนก็อาจได้140แล้วแต่
พี่อ้อบอกเมื่อวานสั่งป้ายนกแก้วไปสวยถูกใจมาก
จริงเหรอคะอ๋อพี่อ้อนได้นกแก้วไปพี่อ้อนสั่งนกแก้วใช่ไหมเอ่ย เนี่ยหนูลืมไปแล้วว่ามันมีป้ายนกแก้วเพราะว่า4-5 ส่วนป้ายเยอะมาก
มี เหลือสองลูกสามลูก
เหลือ 2-3 ลูกเหรอ
ใช่
พี่อ้อ4-5 ส่วนป้ายมันเยอะหนูเองหนูยังจำไม่หมดเลยของในร้านหนูก็จำราคาไม่ได้ แต่งานพวกนี้แม่ชอบไงหนูก็ไม่เคยทิ้งที่จะรีวิวเนาะหนูก็จะพยายามรีวิวบ่อยๆตอนนี้นี่ รีวิวบ่อยๆให้พี่ๆแบบได้ส่วนลดไปนั่นแหละ ถือว่าโชว์งานไปในตัวเนาะเราก็เช็คงานไปพร้อมพี่ๆเลยเนาะเพราะว่าหนูเองอะไม่ได้เห็นของก่อนลูกค้าถือว่าเช็คงานพร้อมๆกันไปนะคะ สวยมากสวยน้อยก็พี่สามารถติชมกันได้เนาะบางทีเราไม่เห็นของกับลูกค้าเนี่ยพี่สามารถบอกหนูได้นะ คอมเมนต์ได้ค่ะไม่มีปัญหา
คอมเมนต์มาคุยเล่นกันได
ค่ะ
้
อุ้ย นี่ใส่ตรุษจีนแม่เปิดงานมาแป๊บเดียวเดี๋ยวตรุษจีนแล้ว เดี๋ยวตรุษจีนเลยงงมาก
วันที่เท่าไหร่ ไม่
นะหนูจะไปไวละพี่เอาแล้วหนูไปไวละ เก็บเลยไหม
ถึงเหล่า
เก็บเลยไหม
ชอบเลยหวานเจี๊ยบ เก็บเลยบอกได้นะ
เก็บเลย
ขอให้ปาก
ชอบเลยนะ
ป้ายมงกุฎชมพูมีไหมคะ
มงกุฎชมพูอุ๊ยโอ้ยนางไม่มานานแล้วนะแม่
เป็นเดือนหลายเดือนแล้ว
ตู้ยังไม่เข้าเลย
นี่พี่ออมแน่
อินซี
ไอพี่นกน่าจะพี่นก
พี่อะไรนะ พี่นกเหรอ
พี่นก
นี่โสภาจำได้ใช่เปล่าไหนดูก่อนสิ
ใช่ใช่
มามุก
โอ้ยจริงด้วย พี่นกจริงด้วยโสภามันจำพี่ได้
ไม่มีใครหรอกมีพี่นกคนเดียวมาถามผมทุกวัน
โสภา
<laughs> ทุกวัน
เออ มีพี่นกถามทุกวัน โอ้ยพี่นกจริงด้วย เป็นไง โอ้ยมีผ้าหอมด้วยเดี๋ยวนี้พี่อ้อก็เช็คกลิ่นแล้วเหมือนกันใช่ป่ะ <laughs> โสภาเองวันนี้เองเช็คกลิ่นหรือยังน่ามาแล้ว
นี่หอมไม่ใช่นี่หรอก
พี่พนัทอยู่ไหนอะพี่พนัทชอบแซว
หอมจริง
มาถึงว่าเอ้ยโสภาเช็คอันไหนหอมลูกไหนหอม
ดมให้หน่อย
พี่พนัท
พี่จะเอาวันนั้น
ลูกไหนหอมเอาอันนั้น ตัวหนูก็ติดดมไปด้วยนะบางทีเออว่ะมันหอมจริง ข้างหลังเขาเหมาคันกันอยู่นะแม่ แม่ต้องสู้นะ เขาเหมาคันครึ่งคันกันอยู่นะ ถ่ายรูปเราใช่ปะ
พี่นกตอนนั้นผมบอกว่าพี่ไม่เอาไฟออกมันช่วย
พี่นก
เขาบอกว่าอุ้ยพี่ไม่กล้า
ทำไมพี่นกได้แต่มงกุฎเหรอ มงกุฎมันตู้มันยังไม่มาเลย
ก่อน เขาไม่เอา เขาบอกตอนนั้นนะเขาเอาไปที่นั่นนะ ติดใจเลยนะ
อ๋อ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะพี่เลก็ชอบแดงอย่างเดียวเลย
ที่มา
พี่เลพี่กวางชอบน้องแดง แดงหมดนะ ในที่นี้คือน้องแดงคือน้องแดงก็หมดเหมือนกัน
กระสอบ 45 โลเหรอคะ
กระสอบ 45 กิโลค่ะสำหรับตัวนี้ 1,900 บาทเนาะตัวรีวิวพี่เขาเอาไปแล้ว 1,700 นะคะกระสอบพิเศษหนูก็มีเนาะ200 ตัววันนี้เหลือแค่2ลูกสุดท้ายด้วยป้ายอินทรีเหลือง แต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เรามีลงของใหม่ อิบจะแม่ เรามีของใหม่ หนูก็จำไม่ได้แล้วว่ามันงานอะไรบ้างเพราะว่ารายการจริงๆมีต่อทุกวันค่ะเพียงแต่ว่าเราพยายามจะสลับลงวันนี้ลงอีกวันนึงให้ลูกน้องเคลียร์สต็อกเพราะไม่งั้นเรามันตอบมั่วซั่วเรามีทั้งหลังบ้านหน้าบ้านเนาะ
แต่ก่อนสบายเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว แต่ก่อนจองหน้าร้านได้
ตอนนี้คือต้องแบบ เว้นอะเพื่อให้ลูกน้องเคลียร์สต็อกให้มันแม่นเวลาเราตอบกับลูกค้าอย่างเงี้ยจะได้ไม่งง
ใช่เดี๋ยวนี้เขา จะได้นี่
บางทีลูกค้าแบบจองเฮ้ยพี่เอาพี่เอาแล้วพี่ก็หายไปแม่ แล้วหนูก็จะงงๆกันเนาะจะให้น้องๆเขาหลังบ้านเขาเคลียร์
แล้วก็เสียหายคุณค่าคนอื่นอีกเราไม่ได้
ขายาวเอวยางยืดมีแบบไหนบ้างคะ
วันนี้มีข่าวบาร์โค้ดเดี๋ยวหนูพาพี่ไปส่องพี่อย่าเพิ่งหายไปนะพี่เล็ก หนูมีข่าวบาร์โค้ดแต่วันนี้หนูไม่เปิด
เปิดไปเลยจบ
เพราะว่ามันเหลือนิดเดียวแล้ว
เดี๋ยวพอขาย
ข่าวบาร์โค้ดเพิ่งมานะคะ
ถ้าใคร FC ตัวจริงอ่ะรู้เลย
แน
นะง่ายๆนี่
่ ไม่พูดเยอะแต่เดี๋ยวหนูพาไปดูเอางี้ดีกว่า
ตัวเดียวจะพอ
ม้าเหลืองยังมีนะคะสำหรับเอวยืดแล้วก็มีเอวยืดราคาโปรโมชั่น 2,200 ด้วย เอวยืดราคาโปรโมชั่น 2,200 หนูก็มี พี่ถามป้ายกับแอดมินก่อนเพราะว่าหนูจำไม่ได้ ไม่ใช่เหรอหนูจำไม่ได้ นี่เราจะฟังเพลงสวดมนต์กันจริงเหรอ ติดเงาไหมแม่ เห็นเงาหัวหนูไหม ไม่มันลงตรงแผ่นใสพอดีนะกลัวพี่ไม่เห็น
สตอไลน์
เดี๋ยวหนูพาไปดูชั้นผ้าเอวยืดพี่เล็กอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ลูกค้าบอกว่าเอ้า
แหมหนูอยากจะมีสัก10ร่างรีวิวให้พี่ดูทั้งวันจังเลยอ่ะ
ลูกค้าเขามาถึงเห็นปั๊บเอ้ารีตรงนี้เหรออ่ะ
มีเยอะ อ๋อเหรอ
ใช่ว่าใช่พี่จะไปรีตรงไหนได้ตรงนี้แหละ
นี่ต้อง ที่มีอยู่แค่นี้พี่จ๋า เดินวนก็ชนกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงหนูส่งทุกวัน ไม่ดองแน่นอนนะคะ
อย่าให้ลูกค้ารีขายทิ้งใจมาติดต่อ
โอ้ยหนูไหนๆพี่ๆเข้ามาแล้วหนูต้องขอบคุณพี่ๆหลายๆคนมากๆเลยบางทีหนูเข้าไปเห็นแชทอะแล้วลูกค้าก็แจ้งว่า แนะนำมา พี่เป็นแม่ลูกค้าใหม่นะลูกค้าพี่ๆในวงการแนะนำฟังแล้วดีใจเนาะ ชื่นอกชื่นใจ แทบจะหาของแถมลูกค้าตอนนั้นเลยอะ บายอ จริงเนาะเราออกคนทำงานพี่บางทีแบบได้รับคำชมนิดๆหน่อยๆใจมันก็ชื้นเนาะแม่เนาะ
คุณ
แต่
เขาเรียกอะไร
เขาแนะนำกันมาถึงไม่พูดพร่ำตำเพลงโอนเลยค่ะ2ลูกนั่นเจ้าใหม่ ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะที่แบบสนับสนุนร้านน้องนะร้านเล็กๆอย่างน้อง ก็ได้ดิบได้ดีเพราะพวกพี่ๆสนับสนุนนี่แหละค่ะ กราบวางอกอีกที อ่ะกราบสวยๆ
สีฟ้ากับฟ้าเลย
แปะ ฮะเฮ้ย เอาไอ้นี่พี่เขาลูก เอวยืดมงกุฎเขียวอะ
เจมาเดี๋ยวเจอนะ
ฝากบอกแกด้วยนะพี่เอสโอเค แล้วเธอใส่เสื้อขาวมายกของเลยนะ เอาอีกแล้วเมียด่า
น่าจะนอนนอกบ้านนะเนี่ย
มาลูกค้าจ๋า
น่าจะนอนนอกบ้านเนี่ยเรา
ใครโดน ถามจริง4 5 ส่วนป้ายฟ้าลูกค้าค่ะ 1,900 บาท
อย่าบอกนะยังไม่ได้เข้าบ้าน
ราคา4 5 ส่วนมีหลายราคานะแต่ส่วนใหญ่หนูจะมีราคาที่ 1,900 นะคะหนูจะมีราคาแค่ 1,900 บาทเท่านั้น
ถูกตีปัดเลย
สีแป๊ดมากสีมีทั้งสีคุมโทนทั้งสีแป๊ดลูกค้ามีทุกอย่าง กระสอบเดียวเปิดร้านได้เลย กระสอบเดียวเปิดร้านไปเลยจ้ะพี่จ๋า ไม่ต้องคิดเยอะได้ไปทั้งลูกได้หัวทั้งลูกแน่นอนหมายถึงว่าได้หัวไปคนเดียวเนาะไม่ต้องไปแบบรอคัดรออะไรเพราะฉะนั้นพี่ถ้าพี่ซื้อยกกระสอบมันจะคุ้มกว่างานคัด
งานคัดไม่คุ้มแล้ว
แต่มันจะมีทั้งหัวทั้งหางนะแม่นึกออกไหมงานกระสอบเนาะ เดี๋ยวใครรองานแอปเปิลพี่รอก่อนนะ อยากดูไหมหลายคนแขนสั้น
อยากดูก็ยกมือขึ้นค่ะ
มีคนดูคนเดียวก็ไม่เปิดได้ไหมอ่ะเพิ่งเปิดอ่ะ อยากเปิดงานสลับสลับแม่ กลัวลูกค้าคิดว่ามีแค่สองงานขาย
พอแล้ว
เอ้าอย่างละเต็มราวเหรอ
พอแล้ว เดี๋ยวมัน
บังไปเลย
เสือไม่
วันนี้ลูกค้าเอาแล้วใช่ไหมพี่โต
เยอะไปเดี๋ยวมันอัดกัน
ลูกค้าเราไปแล้วไปไวแล้ว
พี่นกได้
อ๋อพี่นกได้เอาพี่นก รอมงกุฎไม่ไหว เอาหนาโสภาพิสูจน์กลิ่นให้พี่แล้วพี่นก
สวยหอม
โสภาพิสูจน์กลิ่น ไม่พอใจมากระทืบมันได้เลยมันอยู่ร้านทุกวัน ช่องนี้ฟิลไปเนี่ยเมื่อกี้พูดคำเมื่อกี้โดนยัง
โดนอยู่แล้วพี่ทำไม่เหมาะสมอยู่แล้ว
อะไรก็ไม่รู้โสภาไม่รู้เรื่องเลย
ไฟฟ้าเนี่ยพี่น้องที่เอาไปก็เอาไปเลยเนี่ยสวยมาก
ไป
ตีไปเลย
เนี่ย ลูกค้าค่ะ 1,900 บาทเนาะป้ายฟ้านะคะไป แม่ไม่ต้องเหมาคันอย่างนี้นะเขาไปแล้วนะ ต้องเหมาคันอย่างนี้บ้างนะนี่อ่ะ ดูกระสอบนี้สีแสบตาไหม ฟ้าสีสูงนี่ เท่ค่ะพี่โต้ง สวยมาก ลูกค้าใครรับอีกป้ายฟ้านะคะขอบคุณมากค่ะ 1,900 เท่านั้นขอบคุณค่ะ